ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร
ผมไม่ร่วงใช่ไหมครับ
ไม่ร่วงครับ
大家好，今天 PoppyYang 老师想换个造型， PoppyYang อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างนะคะ 2 วันนี้ก็เลย search หาสีผมที่ถูกใจในอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้จะมา染发ก็คือทำสีผมเพราะ Poppy อยากหาสีผมที่ชอบได้ 3 สีแต่ไม่รู้ว่าจะทำสีไหนดีแล้วกงบอกว่าเนี่ยให้มาทำที่ร้านรับโฮนะคะ Poppy Yang ก็ไปส่องในแฟนเพจเฮ้ยรีวิวดีมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศร้านก็โอเค แล้วดูเขาแบบค่อนข้างเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการทำสีผมและเปลี่ยนลุคให้สาวๆ แต่ว่าจะได้แบบที่ต้องการหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามัน进去吧
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะอยาก
ับ วันนี้มาทำอะไรดีครับ
ทำสีผมค่ะ
ครับ
มีมาแล้ว
อืมได้เชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับวันนี้มีสีผมที่แบบเราอยากได้เป็นพิเศษไหมครับ
ก็เตรียมมาแล้ว3สีนะ ก็เป็นสีประมาณนี้โทนประมาณนี้ค่ะช่าง
สีโทนนี้ก็จะเป็นสีโทน ash นะครับ ก็จะเป็นแนวออกเกาหลีหน่อย วันนี้พี่ป๊อปปี้อยากเปลี่ยนลุคให้เป็นแบบออกเกาหลีใช่ไหมครับ
เกาหลีปุงปิงมุงมิงกระดิ่งแมว
<laughs> โอเคได้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูเส้นผมกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นผมธรรมชาตินะครับ ผมพี่ป๊อปปี้เป็นผมเส้นเล็กนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการบำรุงให้ด้วย แล้วก็จะมีการฟอกหนึ่งรอบครับ เพื่อทำสีโทน ash ครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับเราเซอร์
你好สวัสดีค่ะ
你好ครับเราเซอร์ไม่เจอตั้งนานสบายดีนะครับ
好久不见很好很好
ครับผม วันนี้เราเซอร์มาแล้วเรามีใบชาครับที่จะมาบริการให้เราเซอร์เราเซอร์ปกติดื่มชา
โอเค 可以可以喝茶对可以
เคยนะครับเอาชาตัวไหนดีครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
English breakfast
好的对
โอเคแล้วก็เราก็จะมีขนมเค้กมาให้เราเซอร์
มีชามให้กินด้วยเหรอฮะ
มีครับมีเดี๋ยว
โอ้โหเด็ดมากเลยร้านนี้
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้น้องมาเสิร์ฟให้
ได้เลยขอบคุณค่ะ
โอเค enjoy ครับเราเซอร์
ร้านนี้เขามีเสิร์ฟชาให้ด้วยนะ แล้วเขาก็จะแบบให้เราเลือกเองว่าแบบอยากชอบชาแบบไหน
เขาคิดเงินเพิ่มหรือเปล่า
เออจริงด้วย
เออ
ไม่เป็นไรเหล่ากงจัดการให้ เอาไปเลยหลายๆชิ้น ตั้นเกาคือขนมเค้กนะคะ
เอาเซอร์ครับ นี่ครับแล้วเราเจอนี่ขนมเค้กของเรา
ชื่อนี่น่ากินมากตั้นเกา
คิดเงินเพิ่มหรือเปล่าครับ
อ๋อคิด
เหลาป่าน
เดี๋ยวเก็บตังค์ที่เราปรุงครับผม
งั้นเดี๋ยวเอาหลายๆอันได้เลย
โอเค
อันนี้นะเขาบอกว่าเป็นแบบ homemade ด้วยนะ ทำเองบีบเองจัดการเองนะคะ น่าจะอร่อยมากพูดแล้วขอกินก่อนเลยนะคะ เพราะว่าทำสีเนี่ย要用很长时间ใช้เวลา ชอบอะเป็นคนชอบครีมครีมอยู่แล้วอะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะทำสีผมแล้วนะ รอช่างอยู่ ขั้นตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร แต่น่าจะแบบไปลงสีผมมั้ง
เป็นไงที่นี่บรรยากาศดีไหมครับ
ชอบมากเลยแบบว่าคือตั้งแต่เข้าร้านมานะบรรยากาศในร้านโอเคไงสบายๆแต่ชอบที่สุดเลยนะเหล่ากง
ครับ
ชอบเค้กอ่ะ
ชอบเค้กเดี๋ยวซื้อกลับบ้านได้แต่ที่นี่เขาไม่ขายเขาให้ฟรีโอ้
<laughs> ใช่ ไม่คือที่ชอบเค้กก็เป็นว่าแบบมันเล็กๆน่ารักคือเห็นปุ๊บสวยเลยแล้วก็มันเล็กมันไม่ใหญ่มากไงแล้วแบบกินหมด
เหรอ อันนี้นี่แค่บริการเบื้องต้นนะเดี๋ยว
สียังไม่รู้ว่าเป็นไงไงแต่ว่าคือแค่เบื้องต้นนี่ก็
ดูการทำผมเขาสุดยอด
ประทับใจมากแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเหล่ากงถึงแนะนำมาร้านนี้อะ
ร้านนี้เหรอจริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วนะแล้วก็รู้ว่าเขาทำร้านทำผมเนี่ยทำดีมากหลังจากที่เขาไป search ในเน็ตเจอเห็นไหมแล้วพี่โทโอ้โหเป็นไงสวยๆทั้งนั้นสีผม
เออแต่เขาเปลี่ยนลุคจริงๆนะเห็นแบบสาวๆมาอย่างเงี้ย
แล้วพออยากทำสีผมก็เลยนึกถึงร้านนี้ไงแบบเฮ้ยมาร้านนี้แหละร้านนี้เขาทำเจ๋งอะไรนะสโลแกนอะไรนะครับ
บริการเป็นมิตรแต่คิดตังค์ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่อันนี้
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะอะไรอยู่อะไรนะไม่ต้องเข้าเมืองก็
อยู่ฝั่งธนก็มีร้านทำผมเอ้ยไม่ต้องเข้าเมืองก็มีทรงผมสวยๆได้
ไม่ใช่
สโลแกน
สโลแกนฮะไม่ต้องเข้าเมืองก็มีทรงผมสวยๆได้
โอเค
โอ้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกสวยขึ้นไหม
ก็ยังไม่เสร็จเลยแม่ป๊อปปี้
วันนี้ที่คุณปีกำลังรออยู่เนี่ยก็มีอีกบริการหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
Nap Spa
โอ้
Exclusive Nap Spa
เกี่ยวไหมครับเนี่ย
ไม่เสียครับ เป็นบริการนวดผ่อนคลายที่หนังศีรษะสำหรับพวกออฟฟิศซินโดรม
อ๋อ
ระหว่างที่รอมันก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเราก็จะพาคุณปีไป
ว้าว โอ้ มีโปรแกรมพิเศษด้วย ป๊อปปี้จ๋าเดี๋ยวเราคงจะไปแนปก่อนนะอ๋อคุณเหลาป่านเขามาชวนไปแล้วนะโปรแกรมพิเศษฮะเดี๋ยวกล้องตามมาโอ้โห
โอเค น่ารักอ่ะ
มาเชิญ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งสำหรับในการบำรุงหนังศีรษะบำรุงเส้นผมไปในตัวด้วยเครื่องเจ้าตัวนั้นก็คือเรียกว่าเครื่องนาโน
ชั่วโมงหนึ่ง โอ
ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมีการนวดพ่นหนังศีรษะแล้วก็บำรุงเส้นผมไปในตัว
้ ผมไม่ร่วงใช่ไหมครับ
ไม่ร่วงครับไม่ร่วง
อ๋อ
ลองดูครับลองดูวันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ชั่วโมงหนึ่งครับ
สงบปากสงบคำเลยนะครับอยู่ในนี้
ใช่ก็นอนสบายๆไปเลยผ่อนคลายมาชั่วโมงหนึ่งครับ
ต้องถอดรองเท้าก่อนไหม
ถอดสิเดี๋ยวผมจะคุมผ้าคุมให้ อ๋อใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าแล้ว อ๋อนี่โปรแกรมพิเศษจริงนะเนี่ย
โอเค
โอ้แค่นอนก็ง่วงแล้วอ่ะ
นอน นอน
โอ้โห
นอนครับนอน
อ๋อนี่นะฮะแนปสปานะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ตัวมาก่อนนะฮะว่าจะต้องมาเป็นมานอนอย่างนี้
ระหว่างนี้ก็จะมีการสระผมแล้วก็มีการใช้ทรีทเมนต์แล้วบำรุงหนังศีรษะแล้วก็จะมีเครื่องพ่นแล้วระหว่างนี้ก็นวดไปเรื่อยๆมันจะมีให้คุณปีเนี่ยสบายในส่วนของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อพวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆที่แบบตึงตั้งแต่หนังศีรษะไล่มาถึงต้นคอจนถึงพวกบาคอไหล่ทำไมต้องเหนิ
คอบาไหลคอบาไหล
คอบาไหล่นั่นแหละก็เลยจะทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ผ่อนคลายใช่ไหม
ประมาณนี้
โอ้ยยิ่งตอนนี้นี่กำลังปวดเมื่อยอยู่เลยนะเพราะว่านอกจากนั่งทำงานที่โต๊ะทำงานแล้วนะเราก็มีแบบไปออกกำลังกายแบบพวกชกมวยไงบางทีแบบโอ้โหกล้ามเนื้อเนี่ยมันแบบตึงนะ
เป็นไงเราเคยชอบไหมครับตอนนี้
ชอบ คือมันไม่รู้สึกแบบสมัยก่อนที่ทำอ่ะ มันจะคันแล้วมันจะยุบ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 แล้วก็จะเกร็งนะแบบเกร็งใต้แบบโอ้โหแต่นี่แบบ
ครับสบายสบายอยู่
เออใช่ แต่จะเย็นๆหน่อยๆแต่ชิลมาก
ก็คือวันนี้ทำสีก่อนปรีชาไปทำแนปสปาเรียบร้อย
อยากทำอ่ะ
<laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าเราจะทำสีไงก็เลย
เอาไว้ต้องเว้นไว้ก่อนเหรอ
เว้นไว้ก่อนหรือว่ามันจะไปโดนหนังศีรษะก็คือไอ้นั้นคือการนวดผ่อนคลายเราทำให้สีหลุด
อ๋อ เอานี้ถ้าเราจะทำมันต้องเว้นแบบนานแค่ไหนอ่ะ
ประมาณ 3-4 วันก็ได้ครับเราซื้อค่อยมาทำ
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยว30 วันเจอกัน
แล้วร้านเนี่ยก็เปิดมาประมาณสัก2 เดือน แล้วก็โดนรีวิวใน Twitter คือหลังๆจะแบบมันพุ่งปรูดอย่างนี้เลยเราซื้อ retweet เป็นหมื่น แล้วก็แบบคนมาทำผมเยอะมาก
อืมอืมอืม
จนแบบปกติร้านเราก็ไม่ได้traffic
เออ
เยอะขนาดนั้น แต่ว่าทีนี้มันกรูนเข้ามาปึ้งหลังจากนั้นก็โดนโควิดปิดไป แล้วเมื่อประมาณสัก week ที่แล้วโดน retweet อีกรอบหนึ่งน้องๆติ่งเกาหลีต่างๆเขามาแล้วเขาก็ชอบเค้กชอบชาชอบทรงผมเขาก็ไป retweet กันใหม่อีกรอบ
แต่ว่าแบบก่อนถ้าจะมาที่ร้านคือแบบ
ต้อง booking
เดิน walk in เลยได้ปะ
ไม่ได้จริงๆต้องจอง
เพราะฉะนั้นนะต้องจองคิวก่อนนะโทรจองคิวแบบจะมาถึงก็ทำเลยถ้าสมมติอยากเปลี่ยนลุคเฉยๆแต่แบบไม่มีว่าจะเอาแบบไหนดีแต่อยากเปลี่ยนสไตล์ตัวเองนี่แบบ
ได้เลยยินดีเพราะเราให้คำแนะนำอยู่แล้ว
ก็คือมาได้แล้วก็คุยว่าเอออยากเปลี่ยนแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ ใช่
โอ้โห สบายมากนะฮะ เหมือนหลุดออกไปอีกโลกหนึ่งเลยทีนี้ออกมาแล้ว เดี๋ยวไปทำอะไรต่อครับเนี่ย ได้ผมเหรอเป่าผม โอเค
ไอ้นี่สีอะไร
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์
เป็นสิ่งที่บอกไม่ได้นะครับ
ใช่ไหม
ต้องรอติดตามชมว่าจะออกมาเป็นสีอะไร
เออดูอันนี้ดูเก๋นะสีอะไรก็ไม่รู้สวยอะตอนนี้ก็ลงสีรอบที่2เสร็จแล้วนะคะก็รออีกประมาณ30นาทีแล้วก็ไปล้างผมพอล้างผมเสร็จแล้วก็จะได้แบบมาเซ็ตทรงแล้วก็จะได้เห็นสีผมที่แบบรอลุ้นอยู่เหมือนกันพูดจริงๆว่าพี่อยากก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสีอะไร
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แต่ดูแล้วก็น่าจะโอเคนะต้องสวยแน่ๆเลยช่วยลุ้นด้วยนะ
ยังไงสบายไหมฮะช่างนวด
สบายมากเลยแต่รู้สึกวันนี้ทุกอย่างแบบมันไม่รู้สึกน่าเบื่อมันเร็วมากเลยอะเอานั่งแป๊บอ่ะแป๊บล้างผมละอะไรอย่างเงี้ย
สวยแป๊บเดียว
สวยแป๊บเดียว <laughs> ยักษ์ต้องสวยนานสิ
ทำสวยทำสวยแป๊บเดียว
เออทำสวยแป๊บเดียว
สวยนาน
คือสวยแค่แป๊บเดียวนะเป็นสีอะไรอะอยากรู้จัง
เอาทำสีดำเหรอไม่ใช่
<laughs> ตื่นเต้นแล้วนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าสีอะไรเหมือนกัน แต่นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือเดี๋ยวจะมา dry แล้วก็เซตทรงกันนะคะ มาลุ้นกันว่าเป็นสีอะไร什么颜色ช่างโอ๊ตอันนี้คือเดี๋ยวจบด้วยทรงอะไรคะ
จะเป็นลอนแบบคล้ายๆเกาหลีเกาหลีนะครับ
เป็นลอนคล้ายๆเหรอคะ
ลอนคล้ายๆครับไม่เอาแน่นมาก
พอพี่อยากจะไปเป็นสาวเกาหลีแล้วนะ มีข้อแนะนำสำหรับคนที่ทำสีผมไหมคะ คือหลังจากทำแล้วเนี่ย เรื่องการสระผม ไดร์ผมหนีบผมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่พูดมาคือทำหมดทุกอย่าง
อ่า คือจะบอกว่าสำหรับคนที่ทำสีผมนะครับแนะนำว่าอย่าสระน้ำอุ่นปกติแล้วน้ำอุ่นอ่ะมันทำให้เปิดเกล็ดผมนะครับพอเปิดเกล็ดผมเสร็จปั๊บสีเราก็หลุดไว
ก็คือแบบอุณหภูมิปกติอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
อุณหภูมิปกติเลยครับใช้อุณหภูมิปกติคือน้ำเย็นหรือว่าน้ำ อุณหภูมิกลางๆก็ได้ครับในการสระผม
เออ
แต่ไม่ควรเป็นน้ำอุ่นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแชมพูครับแชมพูที่เป็นกำจัดรังแคไม่แนะนำให้ใช้ครับ
ก็คือแชมพูแบบที่แบบทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้ครีมนวดบำรุงผมก็ปกติใช่ไหมคะ
ใช้ได้ครับ ใช่ครับใช้ได้
แชมพูสระผมนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าสีฟ้า水ส่วนครีมนวดผม conditioner จะเรียกว่า护发素
ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจทำผมกับร้าน Rabbit Hole นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่เพชรเกษม 43/1 ถ้ามาทาง MRT ก็ MRT หลัก2 Exit 2 นะครับเดินย้อนกลับมาที่ซอยเพชรเกษม 43 นะครับสามารถมาดูพอร์ตงานในทาง IG นะครับ account เราชื่อว่า Rabbit Hole นะครับหรือว่าในทาง Facebook ก็ Rabbit Hole เหมือนกันนะครับต้อง Booking ไว้ก่อนนะครับส่วน Line แอดก็สามารถที่จะ add ได้เหมือนกันเพิ่มเพื่อนแล้วก็ Rabbit Hole Salon นะครับส่วนใน Line ID ก็คือ Rabbit Hole เหมือนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แคปหน้าจอมานะครับว่ารู้จักเราผ่านทางรายการนี้นะครับเราจะให้ส่วนลดทันที 10% นะครับจนถึงปลายเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ
怎么样？大家猜出来吗？เป็นยังไงบ้างคะ ทายถูกกันหรือเปล่าเอ่ยว่า PoppyYang ทำสีอะไรออกมา นั่นก็คือสีนี้นี่เอง มีใครเลือกภาพนี้บ้างไหม ตอบถูกต้องค่ะ และสาวๆที่อยากจะเปลี่ยนลุค เปลี่ยนทรง เปลี่ยนสีนะคะ สามารถตาม PoppyYang มาซื้อมาได้ที่ The Rabbit Hole นะคะ ถ้ามีสีในใจอยู่แล้วก็คือเข้ามาปรึกษาได้เลย หรือว่าถ้ายังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะทำสีอะไรนะคะ ก็มาพูดคุยกับช่างก่อนนะคะ แต่แน่นอนบอกเลยว่าวันนี้ชอบมากๆ ให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ PoppyYang ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยค่ะ อยากจะให้ทำคลิปอะไรเพิ่มพาไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถพิมพ์บอก PoppyYang เราซื้อได้นะคะ เจเจ